สวัสดีครับเพื่อนๆ โอ้ยมันตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย ดูดิตัวอะไร ผมจะพาเพื่อนๆมาดูตัวอะไรครับนี่ หอยตัวอะไรเนี่ยปั๊บเดี๋ยวลองจับดูเลยดิ มันคือจักจั่นครับพี่น้อง วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการจับจักจั่นกันเร็ว ที่นี่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ดูดิ เฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย เฮ้ย มันมาจากไหนอะ
โอ้ยดินนะครับ
มันโผล่มาจากในดิน
ครับ
เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ มันโผล่มาจากในดิน ดูดิ จักจั่นเต็มไปหมดเลยอะ เนี่ยครับ ดูดิ โอ้โห เฮ้ย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะดูดิ นี่จักจั่นครับจักจั่นโอ้โห ผมสงสัยนะ ว่ามันมาจากไหนนะครับ นี่ดูดิ โอ้ มันเกาะอยู่เต็มเลยอะดูดิ
แต่งั้นลอกคราบแล้วครับ
อ๋อ อันนี้คือลอกคราบ
คราบกระปิงกาเลย
อ๋อ อันนี้หมายถึงว่ามัน อ๋อ มันเป็นคราบมันอันนี้
ใช่ครับ
โอ้ มันไม่มีตัว
ออกมาก็จะเป็นตัวนี่ไง มีปีกไงครับ
โอ้ คือมันโผล่มาจากในดิน
ครับ
เฮ้ย แล้วมันมาได้ไงพี่เล็ก
มันเป็นคล้ายๆเยื่อขาวๆอ่ะ
โอ้แล้วเราก็จับใส่ขวดอย่างนี้เอา
ใช่ครับ
อ๋อ น็อกเอาเลยใช่ไหม
ก็ไม่ตายครับเนี่ย
เอาเหรอ โอ้โหจับใส่ขวดน้ำเลยใช่ไหม อ่ะ ไหนลองดูดิ อ่ะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย จักจั่นครับ จักจั่นนะฮะ
เดี๋ยวอีกสักพักก็จะตีลังกาแล้วครับ
ตีลังกาก็คือมันลอกคราบ
ใช่ครับ
เฮ้ย คือมันลอกคราบเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
เร็วครับ
อ๋อ มันหมายถึงว่ามันออกมาจากที่ใต้ดินคือตัวมันยังอ่อนอยู่
ใช่ครับ
แล้วเวลาสักพักหนึ่งมันใช้เวลานานไหมฝ่ามันจะลอกคราบอย่างเงี้ยเนี่ย
ไม่นานครับ
โอ้ เฮ้ย มันมีการลอกคราบด้วยแฮะ มา เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันได้ว่าเขาจับจักจั่นกันยังไง ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไยนะครับ มันมีเฉพาะสวนลำไยเลยไหมพี่เล็ก
ครับ
อ๋อเหรอ โอ้โห ไม่น่าเชื่อแฮะ นี่ไง เป็นคราบของมันนะฮะ เนี่ย ดูดิ อันนี้คือคราบของมันนะครับ ดูดิ เนี่ย โอ้ แม่เจ้า จักจั่นครับ จักจั่น <laughs> คราบมันเต็มเลยครับ ดูดิ นี่ไง มันขึ้นมา มันก็จะมีคราบอย่างเงี้ย มันลอกคราบ
ถ้าฝนตกชูๆด้วยยิ่งดีเลย
อ๋อ ถ้าฝนตกชื้นๆใช่ไหม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะ ถ้ามันลอกคราบตีลังกา เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ โอ้โห ป่าโน้นนี่ร้องลั่นเลยนะ
ต้องขยันเดิน
เราก็จะเจอมันใช่ไหม
ชอบอยู่ตามไม้ไผ่ไงเนี่ยไงครับนะเห็นนะขึ้นแล้ว
อันนี้คือยังเป็นตัวอยู่ใช่ไหม โอ้นี่ไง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 ตัวอ่อนมันเลยเนี่ยนี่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  เดี๋ยวถ้าเจอตัวตีลังกาที่เขาบอกว่าตีลังกาหรือว่าลอกคราบเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนี่ครับ
จะหงายท้องนะครับ
โอ้โห จักจั่นอันนี้คือตัวอ่อนมันเลยแต่ผมงงมากเลยเขาบอกมันมาจากใต้ดิน
ครับ
มันมายังไงมาจากใต้ดิน
บางทีขี่เขี่ยไปก็เจอเป็นก้อนเลยทีแรกผมไม่รู้ว่ามันก้อนอะไรไง ขาว
มันมาจากใต้ดิน โอ้ดูดิ นี่ครับจักจั่นครับนี่ครับโอ้โห ตัวอ่อนของมันนะฮะ เสียงมันร้องวงเวงวงเวงอยู่นู่นเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ยพาเพื่อนๆมาดูวิธีการจับจักจั่นกันครับคืนนี้ฮะ โอ้จะมีตัวอ่อนนะฮะขึ้นมาตามต้นลำไยนี่ โอ้โห ถ้าที่ชุมๆนี่โหแหวกกันไม่ไหวเลยนะเนี่ยเนาะ ไม่น่าเชื่อนะมันโผล่มาจากใต้ดินครับ พี่น้องมันมายังไงมันมาจากใต้ดิน
อยู่ตามโคนนะครับ
ไม่น่าเชื่อ เนี่ยคือตัวอ่อนของมัน
จะปีนขึ้นมาแล้วก็จะมาลอกคราบ
อ๋อมันปีนขึ้นมาแล้วก็จะมาลอกคราบแล้วมันนานไหมฝ่ามันจะปีกแข็งตัวมันแข็งมันบินได้น่ะ
สักพักเลยนะครับ
อ๋อก็คือไอ้ที่ออกมานี่คือมาบินได้เลยเหรอหมายถึงว่าถ้ามันมาลอกคราบปุ๊บเดี๋ยวมันแข็งมันก็จะบินได้เลย
ครับ
อ้าวเหรอ โอ้มันใช้เวลาเร็วขนาดนั้นเชียว ดูดิ เนี่ย โอ้โห แม่เจ้าจักจั่นที่คนเขาจับไปเนี่ยคือเขาเอาไปขายอะพี่เล็ก
ครับ ตอนนี้น่าจะลงแล้วมั้ง
กิโลเท่าไหร่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ น่าจะ300ป่ะ
โอ้โหกิโลละ 300
300ตอนแรกมัน350 320
โอ้ตอนแรกๆคือ320เลย
ครับ
โอ้305 320แม่เจ้า จักจั่นมันราคาดีขนาดนี้เลยนะนี่ไม่น่าเชื่อ นี่ไงมันลอกคราบแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าตัวไหนกำลังจะลอกคราบเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ
เห็นไหมเนี่ยพี่เล็ก พี่ไก่มาดูนะ
ไหน
จะอ่อน ใช่จะอ่อนไหม
นี่ไงเต็มไปหมดเลยดูดิโอ้โห
หนูก็ได้อยู่มาสองตัวแล้วกำลังลอก
คือผมยังงงว่ามันมาจากไหน มันปีนมาจากใต้ดินเหรอ มันโผล่มาจากใต้ดินเหรอดูดินี่ จักจั่น โอ้โห แม่เจ้า มันโผล่มาจากใต้ดินนี่ไง เฮ้ยนี่ไง
ใช่ใช่
มันเพิ่งขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยบนหัวพี่ก็มี
เฮ้ยแล้วมันมาจากใต้ดินมันมาจากตรงไหนอะ โอ้ยเต็มไปหมดเลย นี่ฮะเราก็ใส่ขวดน้ำเลยนะฮะตอนนี้กิโลหนึ่งนี่200-300เลยนะจะบอกให้คนที่เขาจับได้เยอะๆเขาก็จะเอาไปขายเดี๋ยวอีกหน่อยนึงก็จะมีตลาดที่เขารับซื้อเลยใช่ไหม
ใช่
มีจังหวะครับ
โอ้เขาก็จะมีตลาดรับซื้อเลยเนาะ
เนี่ยพี่เล็กเมื่อคืนหนูวนอยู่เน ไหนมีแต่นางฟ้ามองไปไหนก็มีแต่นางฟ้า
เหรอ
3 ทุ่มครึ่ง
ที่เขาเรียกว่านางฟ้าคือมันเริ่มจะเป็นตัวแข็งแล้วใช่ไหม
นี่เริ่มมีตัวนี้ตัว
อ๋อ
สองตัวเนี่ย
เริ่มจะมีปีก
ใช่ค่ะเนี่ยนางฟ้า
เขาเรียกว่านางฟ้านะฮะ อันนี้คือเขาเอาไปทำอะไรทอดกินใช่ไหม
ทอดค่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปทอดให้กิน
โอ้โห แม่เจ้าวันนี้เราจะได้กินจักจั่นนะครับ แต่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะฮะว่า เขาใช้วิธีการจับจักจั่นเนี่ย นี่ เอาละเอาละนี่ไงนี่ไง นี่ ให้เพื่อนๆดูครับ
ถ้าตอนนี้เขาเรียกไอ้โม่ง
ไอ้โม่ง กำลังจะลอกคราบ โอ้แม่เจ้า
เนี่ยแถวนี้เมื่อคืนหนูวนไปวน
คือมันปีนขึ้นมาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันจะลอกคราบนะฮะเพื่อนๆดูครับ
มาไปนู่นหนูไปนู่น
นี่ครับ โอ้ ให้โฟกัสหน่อยเร็วนี่ มันกำลังจะลอกคราบครับพี่น้อง
แป๊บเดียวครับเป็นไงวะนะ
ดูดิ
แต่มันก็ดื้อไวอยู่
ผมก็ยังงงกับมันนะว่า
หัวโป
ไหนดูดิ
ออกมาอีกแล้วหัวก็จะโปแบบนี้
ไหนดูดิ หัวโปก็คือหัวมันจะนูน
ครับเขาดันนะ ดันเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ๆอ๋ออันนี้คือมันออกมาแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วก็จะฟ้ามาปั๊บมันจะมาเกาะตรงนี้มีปีก
โหมันก็จะเป็นขั้นตอนของมันเลยเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือหมายถึงมันเพิ่งออกมา
ใช่ครับ
เพิ่งออกมาเสร็จปุ๊บหัวมันจะโตๆ
ครับ
แล้วมันก็กำลังจะลอกคราบแบบนี้
ใช่ครับ
โอ้มันกำลังจะลอกคราบแบบนี้พอลอกคราบเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้
ครับเดี๋ยวมีบีบมีปีกขาวห้อย ก่อนที่เขาจะบิน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปีกมันเริ่มออกแล้วใช่ไหมเนี่ย ดูดิ
ออกไวนะ
ใช่ใช่
ไวมาก
ไอ้ที่ร้องแล้วนั่นก็คือตัวแก่
ใช่ครับตัวแก่ครับ
โอ้โหงั้นแสดงว่ามันใช้เวลาไม่นานเลยนะกว่ามันจะ
แต่ละตัว อันนี้จะเป็นคราบ
อ๋อ
เป็นการลอกคราบไปแล้ว
มันปีนไปแล้วมันใช้เวลาไม่นานเลยกว่าจะเป็นตัวแก่ได้
มีตัวอ่อนตัวที่ยังไม่ได้ลอกคราบ ตัวนี้
เดี๋ยวดูดิ แต่ ก็เรื่องยังงงอยู่นะว่าเฮ้ยมันมาจากไหนวะงงจริงๆอ๋อยังเป็นตัวอ่อน
ใช่
เนี่ยดูดิ
ยังเป็นตัวแบบยังไม่ลอกคราบ
คือมันเกิดมาจากกอง ของใบไม้ใบไม้ก็คือใบของต้นลำไย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกับว่าคล้ายๆตัวแก่มันไข่ไว้
อ๋อ
ก็คือเป็นรุ่นๆไป
มันเหมือนว่ามันไข่ทิ้งไว้แล้วมันก็เกิดขึ้นมา
ใช่ครับ
โอ้โหแต่อยากรู้จังเลยว่าวัฏจักรของมันเนี่ยคือมันมาได้อย่างไร <laughs> ดูดิ มันก็เกิดมาจากใบของ ใบของใบลำไยนะฮะใบแห้งมันก็จะมาอยู่ตามต้นลำไย
อยู่ตามกกตามอะไรเงี้ย
โอ้วันหนึ่งนี้ถ้าเกิดว่าแบบเขาจับได้เยอะๆนี่วันเท่าไหร่เนี่ย ได้กี่กิโลเป็นกิโลเลยไหม
บางคนเขาก็ว่าได้เป็นสิบโลนู่นนะพี่
คืนได้เมื่อคืนผมมาสามคนได้เกือบเต็มหม้อ
เหรอ
หม้อลูกขนาดนี้ครับ
บางคนบอกวนทั้งคืนนะได้เกือบ10
อ๋อ
โล
ไม่ต้องไปไหนครับวนอยู่ตรงนี้
อ๋อก็คือเราวนหาไปเรื่อย
ใช่ครับ
ใช่พี่ เดี๋ยว
มันขึ้น
ๆโอ้
มันก็ไต่ขึ้นมาเรื่อย
เร็วมากอ่ะมันขึ้นต้นเร็วมาก
โหไม่น่าเชื่อ มันก็ ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดมาจากไอ้ดงของ ใบลำไย <laughs> ผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่าตัวจักจั่นมันเกิดมาจากดงใบลำไยเอ๊ะสงสัยมันจะมาไข่ทิ้งไว้นะครับแล้วมันก็จะผุดมาจากกอนี่แหละนะฮะเป็นประมาณนั้นนะฮะ
แต่ตอนที่มันอยู่ในดินมันแข็งมากเลยนะครับ
อ๋อคือมันเกิดมาจากในดินเหรอ
ครับ
โอ้โห นี่ฮะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว ดูเขาจับ ตัวอ่อนของจักจั่นนะฮะ เราก็จะเดินตามสวนลำไย เอ๊ะ มันมีไอ้แบบว่าถ้าสมมุติว่ามีสวนกล้วยสวนอะไรงี้มันมีไหม
ไม่น่ามีอะ
<laughs> มันจะมาโผล่เฉพาะแค่สวนลำไยเนาะ
เนี่ยครับต้องมีใบอ่อนด้วยนะ
ก็แปลก อ๋อต้องมีใบอ่อนด้วย
เนี่ยอย่างเงี้ยครับใบอ่อน
นี่ครับต้นลำไยนะฮะ จักจั่นมันก็จะโผล่มาตาม สวนลำไย โอ้โห งั้นเราก็ต้องมานั่งแหวกดูนะว่าลองเข้าไปนั่งดูดิ นะฮะให้เพื่อนๆพาเพื่อนๆมาดูครับ ไม่น่าเชื่อว่า มันโผล่มาจากต้นลำไยได้
อืม อะไร
ไหนไหน เราจะไปดูกันดิ มันมีแบบกำลังลอกคราบด้วยคือตอนที่มันโผล่มาจากในดินคือมันยังไม่ลอกใช่ไหม พอสักพักหนึ่งมันก็จะลอกใช่ไหม นี่ครับให้เพื่อนๆดูครับ นี่ไง มันเริ่มจะลอกคราบแล้วเนี่ย
เอาหัวออก
ดูดิ เนี่ยเห็นไหมฮะ
จับเลย
กำลังจะเริ่มลอกคราบแล้วดูดิ โอ้โห
ขึ้นหมดเลยเนี่ยตามมันเนี่ย
แต่จุดเกิดของมันนี่เหลือเชื่อมากเลยมันโผล่มาจากในดิน แม่เจ้า ดูดิ
ตามหญ้าตามอะไรอย่างเงี้ย
มันกำลังจะลอกคราบครับมันใช้เวลาไม่นานนะผมว่าประมาณครึ่งชั่วโมงได้ มันก็จะลอกคราบออก นี่มันกำลังลอกคราบเลยดูดิ
เออดูเนี่ยตามหญ้า เก๋ เนี่ย
จักจั่นกำลังลอกคราบเลย
ตามหญ้าเนี่ย 4-5 ตัวเลยดูให้เห็นนะ ฮีฮี
คืนนี้บอกได้คำเดียวของไว้กลับบ้านนะ
ดูสิ โอ้โห จังหวัดจันทบุรีนี่ตอนนี้เริ่มเทศกาลการ จับจักจั่นกันแล้วครับนะฮะ แล้วเขาก็จะนำไปขายก็จะมีที่เขารับซื้อด้วยนะฮะ ดูดี กำลังลอกคราบเลย ดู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  เดี๋ยวจะไปตั้งกล้องถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะฮะว่ามันเริ่มมีหัวมงออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง โอ้ ตัวนี้มันพร้อมที่จะบินแล้วดูดิ ดูดิ คือมันออกมาเยอะนะฮะ เนี่ย มันก็จะเริ่ม ออกมาเป็นตัวๆอย่างนี้เลย ดูดิ โหบางวันนี่ก็คือมาจับกันตั้งแต่แบบหัวค่ำ กลับกันกี่โมงอะ
คือผมกลับ4 ทุ่มบ้าง
4 ทุ่ม โอ้ใช้เวลา2-3 ชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ย
ยิ่งคนที่ว่ามาเก็บแล้วก็กลับไปด้วยนะโอ้โหเก็บไม่ไหวเลย
เหรอ เยอะเลยเหรอ
ใช่พี่เพราะว่ามันออกเรื่อยๆนะครับ พอเดินหันหลังให้แต่ก็เริ่ม หา
ถ้าเราเวียนจับอยู่อย่างนี้เราก็ได้ทั้งคืนใช่ไหม
ใช่
จับได้เรื่อยๆ มันจะอยู่ตามต้นลำไยนะครับ รถเราอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวเราจะไปที่รถเรา เราจะไปแอบส่องดูว่า มันโผล่มาจากตรงไหน แล้วหนึ่งตัวของมันนั้นนะเวลามันโผล่เสร็จแล้วเนี่ย มันใช้เวลา2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะไปไหนของมัน คือมันจะแข็งเลย แข็งแล้วมันก็บินไปเลยงั้นเหรอ เอ้าเหรอ เอาละได้เรื่องนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าหนึ่งตัวของมันนะเวลาที่มันโผล่มาเนี่ย ถ้าเราเจอมันแล้วเนี่ยมันจะทำยังไงต่อ โอ้ไม่น่าเชื่อ ครั้งแรกนะที่เพิ่งเคยเห็นเนี่ย